ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tanakorn201 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tanakorn201 ครับ วันนี้เรามาเดินทางเที่ยวภาคตะวันออกนะครับ พัทยาศรีราชาครับ เริ่มต้นครับที่แรกไปจุดชมวิวเขาพระตำหนักที่พัทยากันครับ เดินทางกันครับ มุ่งหน้าสู่พัทยาใต้ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแยกพัทยาเหนือแล้วครับ เราก็ต้องตรงไป ถ้าไปพัทยาเหนือก็ต้องชิดขวาครับ เลี้ยวขวา ไปพัทยาเหนือ ขี่ตรงต่อไปครับ สู่พัทยากลาง ระหว่างพัทยากลางไปพัทยาใต้ครับ จะมีอุโมงค์ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ชิดขวาครับ ลงอุโมงค์ไปได้เลยครับ ไปโผล่ที่พัทยาใต้เลยครับ แต่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ไปตามทางของมอเตอร์ไซค์ครับ เบี่ยงชิดซ้าย <laughs> มอเตอร์ไซค์ห้ามลงอุโมงค์ครับนี่ครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ชิดขวาลงอุโมงค์ได้เลยครับ เราจะมุ่งหน้าไปพัทยาใต้นี่ครับ ด้านขวาก็เป็นอุโมงค์ลอดพัทยากลางครับ ไปขึ้นที่พัทยาใต้เลยครับ ไม่ต้องมาติดไฟแดงตรงแยกพัทยากลาง เราผ่านแยกพัทยากลางมาแล้วครับนี่ครับ ปลายอุโมงค์ก็จะมาขึ้นตรงเส้นระหว่างพัทยากลางกับพัทยาใต้ครับ เดี๋ยวเราก็ชิดขวา เลี้ยวเข้าพัทยาใต้ครับ แล้วก็เบี่ยงชิดขวาครับ รอสัญญาณไฟเลี้ยวเข้าพัทยาใต้ พอเลี้ยวเข้ามาก็ ถ้ามาตาม GPS ก็เลี้ยวไปตาม GPS ครับ <laughs> เข้าซอยไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาวิ่งต่อเส้น พัทยาสาย 3 ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนพัทยาสาย 3 แล้วเราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเส้นพระตำหนักครับ เริ่มขึ้นเขาครับ ทางมาเขาพระตำหนัก วิ่งสบายครับ เพลินๆดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เส้นถนนพระตำหนักแล้วครับ ก็ต้องมีเลี้ยวโค้งนิดหน่อยเพื่อขึ้นเขาครับ ข้างหน้าครับเป็นโค้งหักศอกครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถนนนั่นนะครับ พื้นถนนไม่เรียบครับ มาเร็วๆไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ทางขึ้นเขาพระตำหนักอยู่ทางขวามือนั่นแหละครับ เป็นทาง ขึ้นเขาสูงชันไปเลยครับ บิดมาเพลินๆครับ มีไก่กระโดดมาตัดหน้าด้วยครับ ดีนะครับ มาไม่เร็ว <laughs> ถึงแล้วครับ ยอดเขาพระตำหนัก เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวกันครับ ที่นี่เป็นที่ตั้งของสถานวิทยุสทร5พัทยาครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมวิวตรงจุดชมวิวครับ แล้วก็ ไป สักการะเสด็จเตี่ยด้วยครับ วันนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากครับ โอ้ วิวอ่าวพัทยา สวยงามมากครับ จาก ยอดเขา พระตำหนักครับ ประเทศไทยนี่วิวโคตรสวย จุดชมวิว เขาพระตำหนักเป็นรูปเรือครับ ข้างหน้าเป็นรูปเรือ วิวสวยมากเลยอ่าวพัทยา โอ้นนแหลมฉบัง เกาะสีชัง จอดเต็มเลย หลังจากเดินชมวิวชื่นชมอ่าวพัทยาเรียบร้อย ก็มาสักการะเสด็จเตี่ยครับ ขอพรเสด็จเตี่ยให้คุ้มครองครับ วันนี้มีคนมาเยอะพอสมควรเลยครับ ก่อนลงจากเขาครับ เก็บภาพสวยๆ เป็นความทรงจำสัก 2-3 ภาพครับ
ลงแล้วครับ ลงจากเขาแล้วครับ ทางลงเขาขึ้นอีกหนึ่งทางลงอีกหนึ่งทางก็สะดวกดี ทางไม่ชันมาก ทางสูง ทางสูงครับสูงตรง สูงแบบตรงๆก็ ขับรถง่ายหน่อย ตรงนี้คืออะไร อ๋อมีห้องน้ำบริการห้องน้ำลงไปเรื่อยๆ มีโค้งบ้างนิดหน่อย ขี่รถ ชมวิวหน่อยครับ ชมวิวชายหาดพัทยากันหน่อย ช่วงนี้เป็นยังไง นักท่องเที่ยวบ้างประปราย เซ็นทรัลกันเหรอ เซ็นทรัล เราจะไปเรื่อยๆ ชมวิวริมหาด น้ำทะเล ริมหาด วันนี้คลื่นเบาหน่อย
หลังจากขี่รถชมวิวริมหาดพัทยาเรียบร้อยครับ ก็ได้เวลาเที่ยงครับ ไปกันต่อครับ หาข้าวกินกันดีกว่าครับ
เราจะไปหาข้าวกินกันที่ศรีราชาครับ มีอะไรน่ากินมั่งศรีราชาไม่รู้เลย กินข้าวกินกาแฟที่ศรีราชากันดีกว่า ตอนนี้ถึงท่าเรือ ศรีราชาฮาร์เบอร์ ขี่ไปเรื่อยๆครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนว่ามีอะไรบ้าง ศรีราชา3 กิโล ศรีราชานั้นมีอะไร อยากรู้จัง มีอะไรน่ากินบ้าง ไปลงไปดูสิ ของกินศรีราชาดีกว่า โอ้สวนสาธารณะ ศรีราชาครับ สีสันสวยงามมาก โอ้มาเที่ยวกันครับ เกาะลอยศรีราชา ชมบรรยากาศ โอ้ วิวสวยงามมาก ชิลๆ โอ้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะลอยครับศรีราชาครับ มีเรืออะไร จอดเต็มเลย ไปให้สุด โอ้สวยงาม นี่เราอยู่ที่เกาะลอย สวยมาก ท่าเรือ นู้นเกาะสีชัง บรรยากาศดีจริงๆเลย วิวดีมาก
เกาะลอยครับอยู่ที่อำเภอศรีราชาชลบุรีครับ เป็น ที่จอดเรือข้ามฟากครับที่เราจะข้ามไป เกาะสีชังกันครับคนที่จะไปเกาะสีชังก็ต้องเอารถมาจอดกันที่เกาะลอยนี่แหละครับแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปครับ หลังจากแวะมาชมวิวที่เกาะลอยศรีราชาเสร็จเรียบร้อยก็ไปกันต่อครับไปกินข้าวครับคราวนี้ไปหาข้าวกินจริงแล้วครับ
ออกจากเกาะลอยศรีราชา เกาะลอยศรีราชาเป็นที่จอดรถ สำหรับคนที่จะ ข้ามไป ที่เกาะสีชังครับ
เริ่มหิวแล้วครับ <laughs> เลยกันไปอีกหน่อย ที่บางพระครับ
ศรีราชา ไปกันต่อครับ ไปหาข้าวกินครับที่ร้าน White House Beach ศรีราชา ร้านกาแฟ ร้านอาหารด้วย เซ็นทรัลศรีราชา ยังเปิดอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าปิด หรือว่ายังไม่เสร็จ มีโรงเรียนดาราสมุทร นี่เราก็ถึง บางพระครับบางพระ โอ้โห ไปเรื่อยๆ The Zone White House Beach 300 เมตรถึงจุดหมาย ตรงไปใช่ไหม The Seafood เฮ้ย มีลมบินด้วย สโมสรพันสอ12นี่ไง White House Beach Cafe ตลอง ตึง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  ถึงแล้วครับ White House Beach Cafe Restaurant
บรรยากาศข้างในครับ โปร่งโล่งเย็นสบายดีจริงๆครับ มีโซนทั้งข้างในและข้างนอกนะครับ ข้างนอกนั่งริมทะเลเลยครับ รับลมทะเล เย็นๆชิลๆครับ ส่วนมากก็ นั่งข้างนอกกันครับ รับลม ไม่ร้อนนะครับ ด้านนอกอากาศดีมากครับ ลมเย็นสบายจริงๆครับ กินข้าวกินกาแฟชมวิวเพลินเลยครับ
บรรยากาศดีครับลมเย็นๆน่านั่งเพลินๆจริงๆเลย
มาทะเลครับ แต่สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กินครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ แนะนำครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็นั่งพักสักครู่ชมวิวให้หายเหนื่อยครับ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับ
บ๊ายบาย White House Beach Cafe and Restaurant
โอ้ดังเลย
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมคอยติดตามกันต่อไปว่าจะไปไหน กันต่อถ้าวันไหนว่าง ก็จะไป ขี่เรื่อยๆชมวิวกันเพลินๆครับขอบคุณที่รับชมและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ